สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันนะครับกับรายการเสียงเสรีนะครับวันนี้เช่นเคยนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาที่บ้านพักของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับแล้วก็วันนี้จะ มาพูดคุยกับท่านนะครับในประเด็นหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยสื่อหลายแขนงนะครับมีการพูดคุยถึงเรื่องของเอ่อการก่อสร้างนะครับอุทยานราชภัฏเนี่ยนะฮะว่ามีความเข้มข้นอย่างไรนะครับแล้วก็อีกเรื่องอื่นนะครับไหนจะเรื่องเอ่อมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับวันนี้จึงพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดกับ คุยนะครับกับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
โอ้โหก่อนที่จะพูดคุยกันนี่วันนี้สะดุดตาครับท่านวันนี้เสื้อท่านสวยฮะ
หืม เฮ้ย
อันนี้ตาสัญลักษณ์อะไรครับท่าน
มันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อเปล่า
อ๋อเหรอฮะไม่ฮะอันนี้ตาอะไรครับท่าน
<laughs> อ๋อสามพรานนะเนี่ย
สามพราน
เนี่ยพรานสามคนไงฮะเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ
อ๋อครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจโดยตรงเลยอ๋อครับครับ
ครับ ที่อำเภอสามพรานไง
อืมอืมอ
นะครับ
ื
อ่าก็ท่านผู้บัญชาการพลโทศักดาเตชะเกรียงไกร
ม ครับ
ทำขึ้นมาแล้วส่งมาให้นะฮะ
อ๋อเหรอฮะ นี่ก็เพิ่งได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ได้มานานพอสมควรแล้วครับครับ
อ๋อเหรอครับแหมท่านนี่ใส่เสื้อรอๆออกรายการตลอดเลยทีนี้ครับท่านวันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกับท่านเนี่ยครับเป็นประเด็นที่
ครับ
ขณะนี้สังคมกำลังให้ให้ให้การจดจ้องนะครับเรื่องของการก่อสร้างอุทยานราชภัฏครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
อืม อืม
ท่านก็ออกมาปฏิเสธตลอดกับท่านในเรื่องนี้เนี่ยว่าไม่มีเรื่องของทหารเกี่ยวข้อง
ไม่มีการเลือกทุจริต
อ่าไม่มีเรื่องของการทุจริตนะฮะท่านก็บอกว่าไม่มีแน่นอนนะครับ
ครับ
ทีนี้ว่าท่านมองว่าประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับเพราะตอนนี้เนี่ยไม่ไม่เพียงแต่ทางสื่อเท่านั้นนะครับแม้แต่ทางคุณวัชระเพชรทองทางด้านของตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปยื่นหนังสือให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วย
ครับ
ในมุมมองของท่านเนี่ยท่านมองเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับคือเรื่องนี้ผมผมรู้สึกเคยให้สัมภาษณ์
ครับ
คุณปานไปทีแล้วนี่
ครับเมื่อครั้งที่แล้วครับผม
เมื่อครั้งก่อนใช่ไหมฮะ ว่า มันมีความเป็นมายังไงแต่ตอนนั้นกล่าวสั้นๆเพราะว่า
ครับ
ตอนนั้นมันยังไม่มีรายละเอียดอะไรยังไม่เป็นข่าว
อืม
เพียงแต่มีเว็บไซต์อิสลา
ครับ
นะครับ กล่าวมาก็ข่าวว่าอุทยานมีการทุจริตการอะไรต่างๆนี้นะผมก็ให้สัมภาษณ์เพียงแต่ว่าเมื่อมันมีข่าวแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านนายก นะฮะรัฐมนตรี
ครับ
คุณประวิตร นะพลเอกประวิตร
ครับ
นะ วงษ์สุวรรณเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อืม
นะฮะ
ครับท่าน
ซึ่งเป็นทั้งผู้บัญชาทหารที่ยังได้รับมอบหมายให้มาดูแลตำรวจอีกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อืม
ควรจะต้องออกมาเคลื่อนไหวตรวจสอบแล้วว่าการก่อสร้างอุทยานราชภัฏเนี่ยนะ มีการทุจริตอะไรต่างๆที่เป็นข่าวหรือไม่นะครับ
ครับ
นะเพราะอะไรพบข่าวที่แล้วผมก็บอกว่าของตำรวจเนี่ยมันมีกฎกตรบอกไว้เลยถ้าผู้สื่อข่าวเนี่ยเสนอข่าวตำรวจมีการทุจริต
ครับ
นะ นะจะระบุชื่อหรือไม่ระบุชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า
ครับครับ
มีบัตรสนเท่
อืม
นะตำรวจต้องตรวจสอบแล้ว
อันนี้เป็นเป็นกฎกตลเลยใช่ไหมท่าน
มันจริงไหม ใช่นะ
ครับ
ต้องตรวจสอบแล้วเป็นจริงไหมถ้าไม่เป็นจริงก็ยุติไปแต่ถ้าเป็นจริงก็ต้องดำเนินการกันไป
ครับ ครับท่าน
คือตั้งกรรมการสืบสวนตั้งกรรมการสอบสวนไปแต่ถ้าไม่ตรวจสอบอ่ะ
ครับ อืม
มันก็เหมือนกับปัดความรับผิดชอบไปเลยถูกไหม
ครับ
บางทีมันตรวจมันจะพบก็ได้
อืม
อย่างอย่างของคดีกำนันเปาะ พอจะจำได้ไหม
ครับครับ
ที่ผมดำเนินคดีมันก็มาจากบัตรสนเท่นะเพราะคนเขียนเขากลัวตาย
อืม ครับ
นะเขาก็ไม่กล้า
อืม ครับท่าน
นะฮะเขาก็เขียนลอยๆมาให้ผมแต่ถ้า
อื ม
ผมเป็นคนอื่นก็โยนทิ้งตะกร้าไป
ครับ
แต่ผมเนี่ยเอาบัตรสนเท่มาทำ
อืม
จนปราบอิทธิพลทางภาคตะวันออกได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะผมก็เพียงแต่เกริ่นไว้ในวันนั้นเพราะมันยังไม่เป็นข่าวมากมายนะแต่คุณประวิตรก็ออกมาเถียงข้อเป็นเอ็น
อืม ครับ ครับ
ปฏิเสธทันทีเลยว่าไม่มีทหารไม่มีเกี่ยวข้อง
ครับ
ถามไม่ทุจริตนะครับ ผมเคยพูดเคยสัมภาษณ์รายการคุณปัน
ครับ
นะ รายการอื่นไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
จริงๆแล้วมันมีการทุจริต
ครับ
ทุกวงการนั่นแหละนะ
อืมอืม
นะไม่ใช่ ผมจะไปว่าทหารตำรวจก็มี
ครับ
นะ
ครับ
ข้าราชการอื่นๆก็มีกับผมราชการมาจนเกษียณอายุอ่ะทำไมผมจะไม่รู้อ่ะ
ครับท่าน ฮะ
นะ เมื่อผมรู้ผมก็บอกอ้าว ถ้าทางรัฐบาลจะปฏิรูปตำรวจอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ปฏิรูปทหารบ้างอ่ะ
ครับ
ผมก็ให้ข้อมูลไปเลยว่าทหารทุจริตยังไงบ้าง
อืม
ใช่ไหม
ครับท่าน
แล้วต่อไปก็หลังจากนั้นก็มีข่าวมาต่อเนื่องตามที่ผมพูด
ครับ
อย่างเกณฑ์ทหารเอาทหารไปรับใช้ก็มีการโกงบรุงเรียงมีนู่นมีนี่ก็มีข่าวใช่ไหม
ครับ
หรือโกงอายุราชการเนี่ยใช่ไหมอย่าง ไปออกคำสั่งกรมนให้ช่วยราชการอย่างศรีวราเนี่ย
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าอันนี้ไปฟ้องเฟิงแล้วไปช่วยเหลือกันยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับครับ
แต่จริงๆแล้วมันมี
อืม
ผมยังแนะนำให้ไปตรวจสอบเลย
ครับ
ที่กรมบัญชีกลางว่า
อย่างเรื่องนี้นี่มันก็มีความสงสัยแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าอ่านั่นแหละอันนั้นผมก็จะให้ไปตรวจสอบที่กรมบัญชีกลางเลยว่า
ฮะ
ข้าราชการประเภทไหนที่รับบำนาญมากที่สุด
อืม
นะมันก็จะรู้ใช่ไหม
ครับ
นะเพราะอะไรเพราะทุจริตไง ออกทวีคูณให้พรรคพวกตัวเองอะไรต่างๆนะเอาในเรื่องนี้นะ
อืม ครับ
นะผมไม่ได้ไปว่าทหงทหารเลยนี่
ครับท่าน
นะผมเมื่อเป็นข่าวใช่ไหม คุณประยุทธ์ คุณประวิตรในฐานะที่ดูแลทหาร
อืม
คุณช่วยไปตรวจสอบหน่อยสินะเพราะอะไรเพราะอุทยานราชภัฏมันไม่ได้แบบโครงการธรรมดานะ
ครับ โครงการใหญ่นะท่าน
คุณปัน เป็นโครงการที่ทำถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหม
อืม นั่นน่ะสิฮะครับ
มีการสร้าง อนุสาวรีย์พระราชานุสาวรีย์เนี่ยของเจ็ดพระองค์ใช่ไหม
ครับ เจ็ดพระองค์ ครับท่าน
มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ครับ
แล้วถ้ามีข่าวทุจริตแล้วก็บอกไม่เกี่ยว
อืม
ไม่มีหรอกอะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมว่ามัน เห็นแก่ตัวเกินไป
อืม
ยกตัวเองว่าดีเกินไปนะ
ครับ อืม
นะ
ครับ
นะอ่ะพอพอไม่มีการตรวจ แล้วเป็นไงครับ
ครับ
ต่อมาก็มีข่าวมาตลอดถูกไหม
ครับ
มีการแอบอ้างเบื้องสูง
นั่นน่ะสิฮะ
นะครับ นะ มันก็เหมือนโครงการ ปั่นเพื่อพ่อเพื่อแม่อะไรเงี้ยนะครับที่ไปอ้างเบื้องสูง
ครับครับ อืม
ลักษณะเดียวกันอันนั้นก็ ว่าไปแล้วนะฮะก็ดีก็มีไอ้เอียดไอ้ออส แล้วมีอะไรหมอหยองมีใครต่อใครใช่ไหม
หมอหยอง ครับ ครับครับ
นะจะตายไม่ตายไม่รู้นะ
อืม
แต่ผมว่ามันรีบปิดคดีเร็วเกินไปหน่อย
อืมนั่นน่ะสิ
นะปิดคดีเลยเห็นบอกตอนนี้จะส่งสำนวนไอ้กรมอัยการแล้ว
ครับ ครับ
นะครับความจริงไม่ผมมองดูรูปการแล้วแหมผมเป็นตำรวจจนกระทั่งเป็นเบอร์หนึ่งของตำรวจเนี่ย
ครับ
ผมก็รู้นะขบวนการเป็นยังไง
อืม
ควรจะมองภาพออกมองเส้นทางควรจะสืบสาวเรื่องอะไรแต่มีการปิด
จริงมันยังขยายความได้มากกว่านี้นะท่าน
ใช่แต่มันการปิดอยู่แค่นี้ขอจบเกมแค่นี้นะครับ
ครับ อืม
นะแล้วต่อมาก็มี นายตำรวจลาออกใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปว่ากันทีหลังใช่ไหมทหาร
ครับ อืม ครับ
หนีราชการบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมครับ
นี่มาเข้าเรื่องอุทยานราชภัฏนะครับนะพอหลังจากไม่นานเห็นไหมคุณปานนี่ผมวันนี้ผมรู้คุณจะมาคุยเนี่ยผมก็หยิบหนังสือพิมพ์เนี่ย
ครับ
ในไทยรัฐเนี่ยพาดหัวข่าวเลยไหม พลตรีแอบอ้างอีกสอทุจริตอุทยานราชภัฏ
ครับ
นะ มีข้อมูลร่วมกับแก๊งหมอหยอง
อืม
พันเอกนะนะครับ
อืม
นะศรีวราปัดห้าสิบทหารพันคดีหมิ่น
ฮะ อืมก็หมายถึงว่ามันรีบปัดเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ก็ อ่า ก็ผมก็อ่านคุณศรีวราคุณก็เป็นคนให้สัมภาษณ์เองอ่ะ
ครับ ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นคนให้สัมภาษณ์มีห้าสิบ นายทหาร ไม่ใช่ห้าสิบนายทหารมีนายทหารและคนอื่นประมาณห้าสิบคน
อืม
คำพูดของศรีวราไปนั้นนะ
อืมครับครับ
นายทหารและคนอื่นๆประมาณห้าสิบคน
อืม
แต่บางทีสื่อเสืออาจจะเขียนไปห้าสิบ ทหารอย่างเงี้ยนะ
ครับ
โอเคมันก็ฟังมามันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะแต่ก็หมายประมาณห้าสิบนะ
ครับ อืม
นะแต่ก็ไม่ควรจะรีบมาปฏิเสธใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมแล้วเขาพาดหัวข่าวเลยหน้าหนึ่งถูกไหม นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดลงไปอีก รีดลงหล่อชักหัวคิว สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
อืม
แต่กันเดียวกันโฆษกคสชนะฮะ กลับออกมาปฏิเสธ
อืม
ทำไมล่ะโฆษกคุณเป็นโฆษกคุณจะไปรู้รายละเอียดอะไร
อืม
แล้วโฆษกคุณก็มีหน้าที่แถลงข่าวจากข้อมูลที่ได้มานี่คุณยังไม่มีข้อมูล
อืม ครับ
คุณรีบ แถลงปฏิเสธแล้ว
อืม
เฮ้ย มัน ปกป้องเกินไปไหมใช่ไหมฮะคือมันไม่แฟร์ไม่แฟงอะนะ
ครับ
นะครับ มาต่อมาแจ้งจับผู้การโจ้ผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเห็นไหม
คือมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะฮะ
นะนะครับนะ
ครับ
ร่วมแก๊งหมอหยองตบทรัพย์สองบริษัทดัง ซี พี King Power เห็นไหมฮะ
อืม ครับ
นะ แล้วยังมา อ่านี่ ปลด พิสิทธิ์ศักดิ์ยึดเครื่องราชถอดยศนะ
อืม
นายทหารทั้งนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าเห็นไหมนี่รูป ก่อนหน้านั้นไม่มีหมายจับ ผมจึงไม่ได้ปฏิเสธก็ผมไม่รู้นี่
อืม
เพราะตอนนี้เขาเพิ่งออกมาคนมันหนีไปแล้วจะให้ผมทำยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องของบุคคล ไอ้เป็นเรื่องของบุคคลผมไม่เถียงเป็นเรื่องของบุคคลถูกแล้ว
ครับ ครับ
กองทัพไม่เกี่ยวข้องหรอก
อืม
แต่คุณเป็นผู้นำกองทัพ
ครับ
ปกครองกองทัพ นะในเมื่อผิดคุณก็ต้องว่าไปทำผิดที่คนอื่นผิดคุณก็ว่าผิดเลย
อืม
คนอื่นชั่วคุณก็ว่าก็ชั่วทำไมพอพวกคุณชั่วคุณกลับพยายามปกปกอยู่นะฮะ
อืม ครับ
แล้วมาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีจับมันต้องมีหมายจับเหรอหมายจับมันมาที่หลัง
อืม ครับ
มันต้องมีสืบสาวรวบรวมพยานหลักฐานอะไรจนชัดเจนแล้วถึงจะมีหมายจับใช่ไหม
ครับ
ถึงจะมาทำสำนวนถึงจะมาสั่งฟ้องไม่ฟ้องอะไรต่ออะไรกันถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้แรกๆนะคุณเนี่ยมาเสปฏิเสธที่คุณประวิตรอะไรอะไรคุณก็
อืม ครับ
คุณก็ถูกหมดดีหมดเนี่ย
อืม
ประวัติผมคุณก็รู้ประวัติคุณผมก็รู้
ครับ
นะ นะว่าเป็นอะไรยังไงนะนะครับ นะนะอันนี้ก็
นี่นะสำนวนนี่นะฮะ
อ่า นะครับอ่า
สำนวนใกล้เสร็จ
รีบสำนวนรีบสรุปอย่างที่ว่าแหละนะครับ
อืม อ่า
นะ นี่ บอกพี่โด่งยอมรับ
อ่า
เซียนพระหักหัวคิวอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันทีนี้ มาในเรื่องเนี้ยนะฮะหลังจากที่ผมให้สัมภาษณ์ไปวันก่อนเนี่ย
ครับ
นะแล้วนอกจากหนังสือพิมพ์ลงข่าวเนี่ย
อืมอืม
หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าไอ้การประมูล นะไม่ได้ไม่ได้มีการประมูลด้วย การให้งาน ในกอในขอในคอไปสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ใดเนี่ยนะ
ครับ ครับ
สมมติ อ่าให้น้อง
ผมเปิดบริษัท
องค์หนึ่ง
อ่า
นะให้ท่านนี้อีกองค์หนึ่งให้ท่านนี้อีกองค์เจ็ด
คือผัดกันรับผิดชอบไปเลย
เจ็ด เจ็ดบริษัทเจ็ดองค์ไปก็ราคาเท่าไหร่
ฮะ อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็ว่ากันไปนะครับแค่นี้ก็ผิดแล้ว
อืม
ผิดอะไร
ครับ
นะ คุณจะเอาเงินจากกองทัพมาเป็นทุนในการก่อสร้างก็ดีหรือคุณจะไป หารับบริจาค จากใครก็ตามบริษัทเล็กใหญ่หรือจากพี่น้องประชาชนแต่เรื่องนี้รู้สึกจะมีรับจากพี่น้องประชาชนนี่เนี่ย
ครับครับมีรับด้วยฮะ
ใช่ไหม เมื่อรับจากพี่น้องประชาชนร้อยบาทสองร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทแสนบาทอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันเข้ามารวมทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นการก่อสร้างอุทยานราชภัฏเนี่ยมันก็เป็นเงินทั้ง
ครับ
งบประมาณด้วย
อืม
กองทัพด้วย
ครับ
ทำนาในนามมูลนิธิอุทยานราชภัฏ
ครับ
ซึ่งมีพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้จัดการทหารบก
อดีตผบทบ ฮะ
ตอนนั้นสิผู้จัดการทหารบก
อ๋อตอนนั้นครับผม
นะเป็นประธานมูลนิธิใช่ไหมโอเคมูลนิธิก็ต้องจดทะเบียน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ต้องทำตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ
อืม
ก็คือต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมทำถูกต้องตามกฎหมายก็คือมันก็ต้องมีการประมูลดิ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เอาเงินกองทัพมาเอาเงินราษฎรมาแล้วคุณจะมาซีซัวได้ไง ใช่ไหมฮะ
คือจริงๆก็ต้องมีการประมูลอยู่แล้ว
คือ คือมันมีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์
อ่า อืม
นะครับปีสี่เก้า
ครับ
นะถ้าเงินเกินกว่าสองล้านต้องประมูลด้วยวิธีนี้
ครับ
นะจะไปใช้วิธีพิเศษอะไรอื่นๆไม่ได้
อืม
นอกจากมีความจำเป็นโดยพิเศษจริงๆใช่ไหม
ครับ อืม
อย่างสมมุติว่าน้ำท่วม
อืม
แต่ต้องเอาเงินไปซื้อข้าวของ
คือฉุกเฉิน
นะมาให้กับราษฎรและมัวแต่
อ่า
มาประมูลอะไรเงี้ยมันไม่ทัน
ไม่ได้ ครับ
มันฉุกเฉินหรือมีสงคราม
ครับ
ใช่ไหมจะต้องซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ด่วนทันสมัยใช่ไหม
ฮะ เป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ยนะ ครับ
มันก็ไม่ต้องไม่ต้องประมูล
ครับ
วิธีพิเศษได้แต่อย่างนี้มันไม่ใช่
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็ควร
คืออันนี้มันรู้มาเป็นนานแล้วโครงการมีมานาน
เอ่อเอ่อมันก็ควรจะทำตามหลักการ
ฮะ ครับ
ให้ให้ไม่นะประมูลก็คือมีการแข่งขันกัน
อืม
เราก็จะได้ของที่ดีที่สุดราคาที่ดีที่สุดแต่ตรงนี้ไม่เนี่ยมีการมอบออกไป
ครับอืม
นะพอมอบไปเสร็จ แล้วเอาตามที่เป็นข่าวนะ
ครับ
ก็บอกว่ามีเซียนพระดัง
อืม
นะไปขอเปอร์เซ็นต์
นั่นน่ะสิฮะซึ่ง
จากในกอในขอในคอซึ่งเป็นคนคนหล่อถูกไหม
เรื่องนี้พลเอกอุดมเดชแกก็ยอมรับด้วยนี่ฮะท่านว่ามีเรื่องนี้จริง
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอ่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถามอย่างนี้ผิดไหมผิด
อืม
แต่ผมเรียนตรงๆนะ ทนายความผมคนหนึ่งเนี่ยนะ
เป็นไงฮะท่าน
ครับก็บอกบอกผมนะบอกว่าลูกความเขาคนหนึ่ง
อืม
นะ ได้รับการว่าจ้างนะ ให้หล่อพระรูปองค์หนึ่ง
อืม
แต่ผมไม่บอกว่าพระรูปองค์ไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นรู้ไปถึงว่าเขาเป็นคนพูด
ครับครับ อืม
นะครับ
ฮะ
หล่อองค์หนึ่งในราคาห้าสิบล้าน
อืม
นะครับ
ครับ
นะพอรับเงินมาห้าสิบล้านปั๊บพรุ่งนี้นายทหารยศพลตรี
อืม
มาขอไปยี่สิบล้านเลย
อืม
นะครับเขาก็ต้องให้ไป
ครับ
แล้วก็เหลือแค่สามสิบล้านที่ทำ
อืม
นะครับ ก็ทำไปทำให้ดีที่สุดถือว่าทำถวาย
ครับ
นี่ประชาชนคิดแต่ในสิ่งที่ดีถึงแม้จะได้เงินมามาน้อยกว่างบใช่ไหมเขาก็ทำอย่างเต็มที่แต่ถามว่ายี่สิบล้านอะ
อืม ครับ อืม
ไอ้พลตรีคนนี้ มาเอาไปมันเอาไปคนเดียวเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วองค์อื่นไม่เอาเหรอ
อืม
มันก็จะสอดคล้องนะถึงตัวเลขจะไม่ตรงกันแต่ก็มันก็สอดคล้องว่ามีเซียนพระซึ่งไม่รู้ไปกุขึ้นมาเปล่าว่าเซียนพระเซียนพระ
อืมอืม
นะมาขอเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สรุปแล้วก็ยอมรับกันใช่ไหมเนี่ย
ฮะ อืม
ว่ามีการหักหัวคิวไปหรือจ่ายไปจะสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถูกไหมก็สุดแล้วมันก็มีการทุจริตกันนะนะ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นข่าว นะมันชัดเจนอย่างเงี้ยนะ จะมาบอกว่าเออยังไม่มีคนแจ้งความยังไม่มีเจ้าทุกข์
อืม
เนี่ยนะครับ พูดไปได้ไงนะครับ
อืม
เนี่ยราชภัฏไร้โจทย์นะครับราชภัฏไร้โจทย์ยังขาดคนร้องทุกข์เอาผิดมีหลักฐานเสโจ้ไปพม่าเนี่ย
อืม
อันนี้ก็บอก เก็บหัวคิวราชภัฏสอลอยนวล
ครับ
เพราะอย่างนี้นะครับคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณบอกคุณจะมาปราบคอร์รัปชัน
อืม
ผมบอกทุเรศ
อืม
นะครับ
ครับ
ใครจะไปเชื่อคุณนะครับ นะคุณก็เอาแต่ความดีนะแต่ชั่วใส่คนอื่นไปหมด
ครับ
นะครับพอพวกคุณก็บอกไม่มีไม่สอบไม่มีใครร้องทุกข์ความจริงนะประเด็นเนี้ยนะมันเหมือนกับประเด็นไอ้หมอหยอง
ครับ
ไอ้ปั่นจักรยานนั่นแหละ
อืม
เพื่อพ่อเพื่อแม่เลยนะ
ครับ
นะมีการอ้างสถาบันนี่
อืม
แอบอ้างเบื้องสูงนี่
ครับที่ทำเข็มกลัดทำอะไรฮะ
ว่าจะ ว่า อ้าวว่าจะก่อสร้างพระบรม
ครับ อืมอืม
สา พระบรมราชานุสาวรีย์
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็เนี่ยนะ แล้วก็ไปขอเงินบริจาคเข้ามา
อืม
มันก็แอบอ้างเหมือนกัน
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
แบบนี้มันมีความเชื่อมโยงกันไหมฮะท่าน
เนี่ย อ่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับเรามันคนละโปรเจกต์
อืม
นะแต่ความคิดมันก็แนวเดียวกัน
ครับ
นะมันเห็นตรงนี้ทำตรงนี้ก็ทำบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อ่าอ่า
มันก็เห็นรูปกันนะฮะอะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้ทีนี้เราถามว่าโครงการนี้ใครเป็นประธาน
อืม อืม
ก็ พลเอกอุดมเดชไง
ครับ
ซึ่งร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ย
อืม
ขณะนั้นเป็นผบ.ทบ.เป็นคนทำ
ท่านก็เป็นประธานมูลนิธิด้วย
เรื่องตอนนี้เป็นเป็นยังผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วย
ครับ อืม
กลาโหมอยู่ใช่ไหม
ครับ
ถามว่าคุณประยุทธ์คุณประวิตร คุณทำอะไรอยู่ล่ะ
อ่า
คุณทำไมไม่ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริง
อืม
จะเพื่อให้ได้มาซึ่งความถูกต้องชอบธรรม
อืม
นะครับหรือคุณไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีก็ได้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันไม่เหมือนกับ คดีดูหมิ่นหมิ่นประมาท
ครับ
ทั่วไปตามมาตราสามร้อยยี่สิบหก สามร้อยยี่สิบแปดนะ
อืม ครับ
อันนั้นถ้าประชาชนทั่วไปถูกใครหมิ่นประมาทอะไรต่างๆนี้ก็ต้องไปแจ้งความนะถ้าไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ใครจะไปแจ้งความแทนไม่ได้
ครับ ครับ
ถูกไหมแต่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ
อืม
ใครจะไปแจ้งความร้องทุกข์แทนก็ได้
อืม
นะครับแล้วอย่างเนี้ยทำไมคุณไม่ทำคุณหยุดไว้ทำไม
ครับทีนี้ท่านพ้น
ใช่ไหมอย่างเนี้ยเรามีพนักงานสอบสวนอยู่แล้วที่รับผิดชอบ
ฮะ ครับ
คดีเกี่ยวกับเบื้องสูง
ครับ
คือคุณศรีวราเนี่ย
ฮะ
ซึ่ง ท่านผบ.ตร.พลเอกจักรทิพย์เนี่ย แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วพอมีเรื่องเท่านี้เข้ามานะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าคุณศรีวราคุณทำตรงไปตรงมาคุณก็แจ้งความดำเนินคดีคุณตรวจสอบไปเลยสิไม่เห็นจะต้องให้ในกร
ครับ
นะตาสีตาสาเลยนะมาร้องทุกข์ล่ะเขาจะไปรู้เรื่องอะไร
ครับ อ่า
ใช่ไหม
ครับ
คุณรู้เรื่องทำไมคุณไม่ทำทำไมคุณไม่ตรวจสอบ
อืม ครับ
ใช่ไหมสอบสวนไปก่อนก็ได้ใช่ไหมอย่ามาอ้างอยู่อย่างนี้นะครับอย่างนี้มันมาแบบว่าเอ้ย
อืม ครับ
ปกป้องตัวเองพวกตัวเองนั้นนะครับ
ครับ อืม แล้วประเด็นที่พลเอกอุดมเดชครับท่าน
นะ นะ
แกก็ออกมายอมรับ
นะ
นะฮะว่ามีเซียนพระเนี่ยมากินหัวคิวกันจริงแต่ทีนี้มันมีประโยคคำพูดบางประโยคครับท่านแกบอกว่า คือเงินเนี่ยเขาก็เอามาคืนโดยในรูปแบบบริจาค ก็เหมือนกับจบๆกันไป ท่านมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
ครับคืออย่างเงี้ย คือทหารเนี่ย คือก็คือทหาร
ครับ
นะพูดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นนะ
อืม
คือไม่รู้กฎหมาย
ครับ
ใช่ไหมเหมือนพลเอกประวิตรอ่ะ ไม่ค่อยรู้กฎหมายใช่ไหมเวลาพูดไปอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไม่ค่อยถูกต้องอ่ะนะฮะ อ่ะอย่างท่านอุดมเดชเนี่ยก็ออกมาพูดว่า เซียนพระเขาหักค่าหัวคิวไปตอนนี้ เอามาคืนบริจาคเข้ากับคืนมาแล้วเนี่ย
อืม นี่ผมฟังแล้วก็แปลกๆเหมือนกัน
คือความผิดมันสำเร็จแล้ว
ครับ
นะฮะต้องดำเนินคดีกันไปแล้วนะฮะแล้วตอนนี้ก็ยังนิ่งเฉยไม่ดำเนินคดีกันอีก
อืม
นะมันต้องดำเนินคดีแล้วพอดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะมันก็จะสาวสืบสาวสาวโยงไปถึงใครใครใครไปเรื่อยๆถูกไหม
ครับ
แล้วนี่ไม่ยอมมาดำเนินคดีกันแล้วพออ่านคืนแล้วจบแล้วงั้นบอกต่อไปนี้ใครไปปล้นใครนะ ก็บอกผมเอาเงินมาคืนแล้วครับ
อืม
เอารถมาคืนแล้วครับอันนั้นมันจบนะ
ครับ อืม
มันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ครับ
ใช่ไหมคือความผิดสำเร็จแล้วมันก็เป็นความผิดใช่ไหมในกรณีนี้นะถ้าสอบไปพูดง่ายเดี๋ยวก็ถึงตัวคุณนั่นแหละ
นะ อืมฮะ
นะ ก็คุณเป็นประธานโครงการนะ
ครับอืม
คุณบอกไม่รู้รับทราบยังไงนะเหมือนผมจะยกตัวอย่างให้ อย่างสมัยที่ผมยังรับราชการอยู่
ครับ
นะครับ คุณโกวิทพลเอกโกวิทนะเนี่ยเป็นผบตร
อืม
ผมเอ่ยชื่อไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับ นะบ่อนเต็มไปหมดเลย
อืม
นะพลเอกชิดชัยตอนนั้นท่านเป็นรองนายกท่านผมตั้งผมเป็นประธานปราบอบายมุข
ครับท่าน อ๋อฮะ
ผมก็จะไปจับบ่อนใหญ่บ่อนประตูน้ำบ่อนลอยฟ้า
ครับ
จับบ่อนประตูน้ำได้มา สองร้อยห้าสิบกว่าคนนะแต่ชิปต้องร้อยกว่าล้านนะ
อืม ครับ
นะแต่บ่อนลอยฟ้าจับมาสี่ร้อยกว่าคน
อืม
นะครับ
ครับ
ถึงมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ คุณโกวิทแทนที่จะ โอ้ยเสรี ขอบคุณมาก
อืม
ชมเชยผมไม่ล่ะ
เป็นไงฮะสรุป
นะกลับบอกว่า เรื่องการพนันเรื่องเล็ก นะ
เอาเหรอฮะ
เออตำรวจมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจไปทำหน้าที่นะใครก็ย้ายไม่ได้นอกจากผบเอ๊ะ พี่อะไรให้สัมภาษณ์ไงไหม
ครับ
มันเงินบ่อนการพนันจากประตูน้ำเนี่ยนะ
ครับ
มันก็วิ่งไปวังวาปรุษ
อืม
แล้ววกกลับมาปทุมวันดิ
อืม
ใช่ไหม
อืม
คุณคุณคุณจะพูดโดยตลอดเวลาคุณบริสุทธิ์คุณก็ไม่เคยรับเงินบ่อน
ฮะ
แล้วไม่เคยจริงๆเพราะเจ้าของบ่อนมันไม่เคยเอาเงินมาให้คุณหรอก
ฮะ ครับ
แต่มันอ้อมไปที่อื่น
อ๋อครับครับ
ใช่ไหม ที่ผมยกขึ้นมาตัวนี้นะ
อืม
ผมก็จะยกมาอย่างนี้เปรียบเทียบกับตัวนี้เหมือนกัน
อืม
นะประธานโครงการบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ครับ
รูปหล่อด้วยอืมนะครับไม่เคยยุ่งเกี่ยวแตะต้องอะไรทั้งสิ้น
อืม
แต่มีปล่อยให้นายพล
ครับ
เร็วๆทั้งหลายเนี่ยไปเก็บเงินจากที่นู่นที่นี่อะไรต่างๆมาเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ถามว่าถึงไหม
อืม
นะถึงไหม
ฮะ
คุณจะบอกไม่ถึงนะผมไม่เชื่อนะ
อืม
นะครับ นะไม่งั้นมันไม่กล้าหรอกถ้ารองประธานดีนะ นะหัวหน้าดีนะ นะครับ
อืม
นะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมันก็จะอยู่ในกรอบ ไอ้บรรดาเสเพลทั้งหลายพวกนี้มันจะไปกล้าได้ไง
ครับ อืม
แต่นี่ มีการยักคิ้วหรือตามีการส่งอะไรต่างๆนี่มันรู้กันหมดนะนะแล้วตัวเองก็คอยมากางปีกคอยปกป้องอย่างเงี้ยนะ
แบบนี้นี่จะพิสูจน์ความจริงใจของท่านนายกได้ไหมครับเนี่ยเพราะว่าท่านนายกพูดมาตลอดนะท่าน
อ่ะ อ่า
ว่าจะปราบปรามเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน
เออก็นี่ไงเป็นการพิสูจน์ความจริงใจว่านายก ไม่ได้เรื่อง ผมตำรวจก็คุณไม่ทำถ้าพรุ่งนี้คุณเริ่มทำอ่ะผมจะยกมือไหว้คุณคุณประยุทธ์
ครับ อืม อืม
นะ
ครับ
คุณประยุทธ์ถ้าพรุ่งนี้คุณตั้งกรรมการนะสอบสวนในเรื่องนี้ดำเนินคดีเรื่องนี้ผมจะยกมือไหว้คุณ
อืม
ถึงแม้คุณจะอายุน้อยกว่าผม
ครับ
นะแต่คุณไม่ทำผมก็ยังออกมาด่าคุณนั่นแหละว่าคุณไม่จริงใจ
ครับ
นะครับคุณดีแต่อ้างพูดโอ้เหนื่อยไม่อยากมาไม่อยากมาก็ไปซะ
อืม
นะครับผมพูดจริงๆนะ
อืม
เมื่อมาแล้วนะผมก็อยากให้คุณทำงานสำเร็จแต่ตัวคุณก็ไม่ยอมทำเอง
ครับ อืม
นะฮะนะเวลาคนแนะอย่างผมแนะเนี่ยผมไม่มีประโยชน์ไม่มีได้เสียเนี่ยก็ไม่เชื่อไม่ทำไม่ฟัง
อืมอืม
ถูกไหม
ครับ
มันเป็นได้อย่างนั้นนะแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นยังไง
อืม ครับ
นะพอคนอื่นปุ๊บ คุณว่าเขาไม่ดีทั้งนั้น
อืม
นะ
ครับ
นะหรือพอนักข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปพานหาหาเรื่องนักข่าวอีกนะหาข่าวกุเรื่องกุข่าวพูดไม่เป็นความจริงโคมลอยไปเอามาจากที่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
นะ ข่าวก็คือข่าวใช่ไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนักข่าวเมื่อเขาได้ข่าวใช่ไหมเขาก็เขาก็เอาต้องเอามาถามใช่ไหมจริงไม่จริงมันก็เป็นเรื่องของของคุณนั่นแหละที่มีหน้าที่จะต้องตรวจสอบ
อืมเขามาถาม ฮะ ฮะ แล้วก็ตอบ
แต่ไม่ใช่ว่าพอเขาถามแล้วคุณก็เริ่มมาด่าเขา
ครับ
นี่มันไม่ถูกต้องนะ
ฮะ
คุณก็ต้องขอบคุณนักข่าวดิ
อืม
ช่วยเฮ้ยน้องช่วยไปจัดการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ครับ
นะเผื่อใครมันไม่ทำงานตามหน้าที่ผมจะได้จัดการ
อืม
ใช่ไหมเออความถูกต้องความเป็นธรรมความยุติธรรมอะไรต่างๆมันก็จะเกิดขึ้น
ครับ อืมฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยแหละครับนะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ฝากคุณประยุทธ์ไว้นะครับ
ครับ นะ
ขอให้คุณตั้งคณะกรรมการนะตรวจสอบโครงการอุทยานราชภัฏเนี่ยนะมีการทุจริตหรือไม่
อืม ครับ
นะซึ่งมองแค่นี้มันทุจริตกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่คุณก็ไม่ทำคุณบอกไม่มีใครมาแจ้งความไม่มีใครร้องทุกข์
ครับ
คดีนี้มันเกี่ยวกับสถาบันใช่ไหม
ครับ
มีการแอบอ้างสถาบันนี่
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้อง
ครับ
มาตราร้อยสองไม่ต้องนะครับใครก็ได้
อืม
นะครับถ้าจริงใจแล้วก็ไปนะครับแต่คุณประวิตรก็ออกมาเถียงข้อเป็นเอ็น
ครับ ครับ ครับ
ปฏิเสธทันทีเลยว่าไม่มีทหารไม่มีเกี่ยวข้องทหารไม่ทุจริต
ครับ
พลตรีแอบอ้างอีกสอทุจริตอุทยานราชภัฏมีข้อมูลร่วมกับแก๊งหมอหยอง พันเอกนะรีดลงหล่อชักหัวคิว สิบเปอร์เซ็นต์แจ้งจับผู้การโจ้ผิดมาตรา
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง ร่วมแก๊งหมอหยองตบทรัพย์สองบริษัทดัง ซี พี King Power ก่อนหน้านั้นไม่มีหมายจับ ผมจึงไม่ได้ปฏิเสธก็ผมไม่รู้นี่ในเมื่อผิดคุณก็ต้องว่าไปทำผิดที่คนอื่นผิดคุณก็ว่าผิดเลยคนอื่นชั่วคุณก็ว่าเขาชั่วทำไมพอพวกคุณชั่วคุณกลับพยายามปกปกอยู่นะฮะอย่างนี้นะครับคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณบอกคุณจะมาปราบคอร์รัปชัน
ครับ
ผมบอกทุเรศ ใครจะไปเชื่อคุณคุณก็เอาแต่ความดีนะแต่ชั่วใส่คนอื่นไปหมด
ครับ
นะครับพอพวกคุณก็บอกไม่มีไม่สอบไม่มีใครร้องทุกข์ความจริงนะประเด็นเนี้ยนะมันเหมือนกับประเด็นไอ้หมอหยองมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมีการอ้างสถาบันนี่แอบอ้างเบื้องสูงเนี่ยแล้วตัวเองก็คอยมากางปีกคอยปกป้องอย่างเงี้ยนี่ไงเป็นการพิสูจน์ความจริงใจว่านายก ไม่ได้เรื่อง ถ้าพรุ่งนี้คุณเริ่มทำอ่ะผมจะยกมือไหว้คุณคุณประยุทธ์แต่คุณไม่ทำผมก็ยังออกมาด่าคุณนั่นแหละว่าคุณไม่จริงใจนะครับคุณดีแต่อ้างพูดโอ้เหนื่อยไม่อยากมาไม่อยากมาก็ไปซะ นะครับผมพูดจริงๆนะฮะนะเวลาคนแนะอย่างผมแนะเนี่ยผมไม่มีประโยชน์ไม่มีได้เสียเนี่ยก็ไม่เชื่อไม่ทำไม่ฟัง